สวัสดีครับ วันนี้จะถ่ายรูป ถ่ายภาพ วัวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็นหน้าแล้งเนี่ยวัวซึ่ง อาหารก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับ อาหารไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่ว่า วัวฝูงเนี้ก็ได้ชื่อว่า เขาก็สมบูรณ์พอสมควรนะครับ เขาก็สมบูรณ์พอสมควรเพราะเรามี ฟาง เรามีฟางนะครับ เรามีฟางไว้เขากินนะครับ พอตกตอนเย็นเนี่ยตกตอนเย็น พอหลังจากที่ไล่วัวเข้าคอกหรือเข้าฟาร์มแล้วเนี่ย เราก็จะมีเฟืองแห้ง ให้เขานะครับให้เขา นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอยู่อย่างหนึ่ง คือวัวเนี่ย มีวัวเขาเรียกว่าวัวเนี่ยมันก็มีอันธพาลเหมือนคนนี่แหละ นะครับเขาก็ไล่ชน นะครับ เจ้าวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวใหญ่เนี่ย เขาก็ชนตั้งแต่เขามาอยู่กับเราปีกว่าๆเนี่ย5 ปีกว่าๆเนี่ยเขาได้ชนวัวตายไป3 ตัวแล้วโดยกระทั่งรวมทั้งตัวเมื่อวานนี้ตัวเมื่อวานนี้เป็นวัว ซึ่งกำลังตั้งท้องนะครับกำลังต้องตั้งท้องเราก็เสียดายนะครับเราก็เสียใจ นะครับซึ่ง เห็นไหมว่าเขาตัวโตเขาจะไปชน พอชนปุ๊บเนี่ย วัวก็ล้มนะครับวัวล้มเนี่ยเขาลุกไม่ขึ้นนะถ้าถูกชนบาดเจ็บเนี่ย ขาเขาอาจ จะมีปัญหาก็ได้ นะครับเขาก็เลยอะไรเมื่อวานก็เลยเสียวัวไปตัวหนึ่ง นะครับเสียวัวไปตัวหนึ่ง ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็บอก ตัวนี้มันไม่วัวตัวนี้เป็นแม่วัวซึ่ง ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับคือคำว่าไม่มีประโยชน์คืออะไรวัวตัวนี้ ก็จะไม่สามารถที่จะ ผสมพันธุ์ได้แล้วคือเขาไม่สามารถผสมพันธุ์ได้เนื่องจากอะไรคุณตาไม่ทราบ มาอยู่กับเราเนี่ย ปีกว่าๆเนี่ย เขายังไม่ ได้เขาผสมพันธุ์ตลอดนะครับเขาขึ้นตลอดแต่ว่าผสมแล้วไม่ติด เอาของที่เป็นผสมเทียมก็ไม่ติดผสมแท้ก็ไม่ติด นะครับคุณตาก็ยังสงสัยอยู่ ว่า เขาจะเป็นโรคเขาเรียกว่าโรควัวเนี่ยเขาเรียกว่าโรคแท้ง นะครับโรคแท้ง อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ นะครับโรคแท้งไอ้โรคแท้งเนี่ยเป็นโรคติดต่อนะ คุณตาก็ คนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาจะเข้าใจคำว่าโรคแท้งเนี่ยเป็นโรคติดต่อ โรคติดต่อทางการ สืบพันธุ์นะครับโรคติดต่อทางการสืบพันธุ์นะครับ ถ้าตัวหนึ่งเป็นแท้งเนี่ย ไปเอาตัวผู้มาผสมเนี่ยแล้วตัวผู้ไปผสมตัวอื่นเนี่ย โรคแท้งก็จะติดต่อไปถึง ตัวอื่นด้วย นะครับแล้วก็จะเป็นแท้งตลอด นะครับจะเป็นตัวอื่นก็จะเป็นโรคแท้งด้วยต่อไปวัวฝูงนี้ก็จะ แท้งเป็นโรคแท้งทั้งฝูงก็จะไม่สามารถจะผสมได้ ไม่สามารถที่จะผสมได้ นะครับ แล้วก็วัวตัวนี้ นอกจากผสมไม่ติดแล้วเนี่ย ยังดุอีก ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย เขาชนวัวตายไป3 ตัวแล้ว ชนไม่ได้ตายทีเดียวนะชนแล้วก็วัวเขาก็จะล้มเมื่อเขาล้มแล้วเขาก็ ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นก็นอนอย่างนั้นเราก็ต้อง จำหน่ายไปขายไป นะครับจำหน่ายไปขายไป ตัวหนึ่งก็ จากวัวตัวละหลายหมื่นตัวละหลายหมื่นเนี่ยอย่างตัวเนี้ยถ้าขายตอนเนี้ยก็น่าจะได้สัก 20,000 หรือ 18,000 เป็นอย่างน้อย นะครับ แต่ว่า ถ้าเขาล้มเนี่ยถ้าเขาล้มถูกชนล้มแล้ววัวลุกไม่ขึ้นเนี่ยจาก 20,000 ก็เหลือ 2,000 เหลือ 2,000 หรือบางตัวก็เหลือ 1,800 อะไรเงี้ยถ้าผอมมากมันก็เหลือ 1,800 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการขายซึ่ง น่าอเนจอนาถนะครับน่าอเนจอนาถ คุณตาก็ อยากจะบอกว่า คุณตาก็ได้เสียใจพอสมควร เมื่อวานนี้นะครับ ทำให้ตอนเย็น สวดมนต์ไม่ประสบความสำเร็จสวดมนต์นั่งสมาธิแต่หัวใจมันใจจิตใจ มันปล่อยวางไม่ได้ นะครับปล่อยวางไม่ได้ นะครับปล่อยวางไม่ได้ น่าอเนจอนาถ นะครับปล่อยวางไม่ได้ เจ้าตัวนี้ คือเจ้าตัว มีนานี่เจ้าตัวมีนานี่เป็นวัวที่ยกให้ลุงพลป้าแตนไปนะครับ แต่ลุงพลป้าแตนน่าจะมาเอาแล้วนะตอนนี้ น่าจะไม่เอาแล้วเพราะว่า ทางบ้านคุณตานี่ จะมีปัญหาเรื่อง อาหารการกินนะครับอาหารการกินของวัวเพราะฉะนั้น เฮ้ย <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอา เฮ้ยแกนี่เนี่ยเขาชอบเข้ามาหาเราแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นชนเราเนี่ยเขาตัวเขาใหญ่ นะครับตัวเขาใหญ่เราก็เกรงว่าเขาจะชนเรานะครับเกรงว่าเขาจะชนเราเจ้ามีนาปะโท <laughs> หมิง เจ้าตัวหมิงเนี่ยเจ้าตัวหมิงเนี่ยเขาก็กำลังท้อง แต่คุณตาชักไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่า วัวมันจะติดโรคแท้งไปด้วยไหมนะครับติดโรคแท้งไปด้วยไหม นะครับ ก็อยากจะบอก ว่าคนเลี้ยงวัวเนี่ย ต้องรอบคอบหน่อยต้องเรียนรู้ ไปกับวัวต่างๆด้วย นะครับต้องเรียนรู้โรคของวัวด้วยถ้าไม่เรียนรู้เนี่ยจะมีปัญหานะครับจะมีปัญหา วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอจบคลิปแค่นี้ก็จบด้วยเจ้ามีนานะครับเจ้ามีนาวัวลุงพลนะครับ เมื่อไหร่จะมาเอาก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็นวัวแถมสวัสดีครับสวัสดีครับเขาจะเข้ามาเล่นกับคุณตาตลอดนะเนี่ย มาไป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 สวัสดีครับ